สวัสดีครับ สวัสดีช่อง TKTUBE ด้วยนะครับผมต้องบอกเลยนะคะว่าหายไปนานมากๆเลยนะครับ กับการที่ไม่ได้ทำคลิปเลยเนาะล่าสุดก็คือจำไม่ได้แล้วว่าทำไปเมื่อไหร่นะฮะเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาอธิบายว่ามันหายไปไหนนะฮะตัวผมเองหายไปไหนแล้วก็ ปัจจุบันทำอะไรบ้างนะฮะก็ อ่ะเรื่องที่หายไปก่อนเลยแล้วกันนะครับ คืออย่างนี้ฮะเมื่อก่อนอะจำได้นะว่าเราทำคอนเทนต์ reaction กันไว้เยอะมากนะครับ แล้วก็ หลังๆมาเนี่ย ผมรู้สึกว่า มันโดนลิขสิทธิ์อะคอนเทนต์ reaction มันโดนลิขสิทธิ์นะฮะแล้วผมก็รู้สึกแบบ มันเป็นอะไรที่ เหนื่อยอะ <laughs> ก็เลยตัดสินใจว่างั้นเราคงไม่น่าจะได้ทำ reaction แล้วนะครับผม แล้วก็ผมก็ไปสนใจด้านของการทำเพลงมากขึ้นฮะ ผมทำคลิปเกี่ยวกับร้องเพลงเนาะ ไม่ว่าจะมีการ cover เพลงต่างๆนานารวมถึงมีเพลงเป็นของตัวเองด้วยนะครับ มีเพลงเป็นของตัวเองทั้งหมด3เพลงด้วยกันทำไมมือ <laughs> โอเค3เพลงด้วยกันนะครับผม นะฮะ ก็เรียกได้ว่า สนใจการทำเพลงมากขึ้น แล้วก็ล่าสุดเลยนะครับผมก็ทำคลิปเป็นแบบคลิปสั้น คลิปสั้น อารมณ์ feeling แบบ TikTok แล้วก็มีเป็นแบบถ้าทาง YouTube เขาจะเรียกว่า YouTube Short นะฮะ นะฮะ ซึ่งเรียกว่าเป็นคลิปสั้นเกี่ยวกับตัวเองเลย เกี่ยวกับ การออกกำลังกาย เพราะว่าผมอะช่วงนี้ลดน้ำหนักด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าทุกคนดูกันออกหรือเปล่าว่าหายไปเนี่ย ผมลดน้ำหนักไปนะหายไปประมาณเกือบ 20 โลได้นะคะ ก็เรียกได้ว่าออกกำลังกายเต็มที่แล้วก็รวมถึง ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับช่องหลักอะมากขึ้นด้วยนะคะ ก็อย่างที่ทุกคนทราบเนาะ เอ๊ะ หรือว่าไม่ทราบ บางคนอาจจะยังไม่รู้นะว่าผมทำเกมนะครับ คือผมอะทำ YouTube ทั้งหมด 3 ช่องด้วยกันนะ มีช่องโต้งคุงที่เป็นช่องเกมเลยนะ อันนี้เป็นช่องหลักที่ผมทำอยู่ทุกวันนี้ตั้งแต่ตั้งนานละจนถึงทุกวันเนี่ยทำอยู่ตลอด ก็มี โปเตโต้งนะฮะ โปเตโต้งเป็นช่องเกมเหมือนกัน แต่ว่าจะออกแนว feeling แบบ เกมแบบสาระความรู้ โต้งคุงจะเป็น entertainment นะฮะ แล้วก็ TKTUBE เนี่ยจะเป็นช่องไลฟ์สไตล์เนาะ มีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการร้องเพลง การทำคลิปเกี่ยวกับตัวเองต่างๆนานาคอนเทนต์เยอะแยะมากมายนะฮะ ทุกคนลองเข้าไปดูใน ฟีเจอร์ ทุกคนลองเข้าไปดูในแท็บ Short ได้ของ YouTube นะ ทุกคนจะเห็นว่าผมทำคลิปสั้นเริ่มแบบลงมากขึ้นอะไรเงี้ยครับผม นี่ก็เป็นสาเหตุที่มาที่ไปว่า เอ๊ะ โต้งคุงหายไปไหน TKTUBE เขาไม่ทำช่องแล้วหรออะไรเงี้ย คิดถึงทุกคนอยู่ฮะ คิดถึงทุกคน แล้วก็นึกถึงบรรยากาศเก่าๆเนาะที่เราเคยแบบ ได้เจอกันนะครับ ก็แอบรู้สึกแบบ คิดถึงทุกคนนะฮะ แล้วก็ถามว่าการที่มาทำคลิปแบบนี้แปลว่าอะไรก็คือ ผมอ่ะก็จะพยายามทำคอนเทนต์ที่มันหลากหลายมากขึ้นเกี่ยวกับตัวเองมากยิ่งขึ้นเนาะ คอนเทนต์ reaction ที่เราเคยรู้จักกันเนี่ย ผมต้องพูดตรงๆว่าอาจจะไม่ได้มีแล้วนะคะ เพราะว่า นั่นแหละฮะ ก็คือหลักๆเลยมันเป็นเรื่องของลิขสิทธิ์เนาะ แล้วก็เรารู้สึกแบบ มันเหนื่อยอะ <laughs> นะฮะ ใช่ใช่ผมเลยอยากจะไปโฟกัสกับคอนเทนต์เกี่ยวกับตัวเองมากขึ้น ยังไงถ้าทุกคนที่ยังอยากจะรู้จักผมก็สามารถติดตามผมได้ต่อไปนะครับ แต่ถ้าใครที่แบบ เฮ้ยมันไม่ใช่ target ตัวเองแล้วก็ เข้าใจในจุดนี้เลยนะฮะโอเคครับวันนี้ก็เป็นเรียกได้ว่ามาเป็นคลิปสั้นๆเนาะมาชี้แจงว่าเอ้ยผมหายไปไหนผมทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเผื่อใครที่ไม่ได้รู้จักผมเนาะแล้วก็รวมถึงคนที่แบบซับมาตั้งนานแล้วทำไมรู้สึกว่าหายไปเลยอะไรเงี้ยก็มาชี้แจงให้ทุกคนได้กระจ่างนะฮะโอเคครับวันนี้ผมคงจะต้องขอตัวไปก่อนแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะฮะคอนเทนต์ต่อไปจะเป็นอะไรนะฮะฝากติดตามด้วยแต่ส่วนใหญ่จะเป็นเน้นของการทำคลิปสั้นนะฮะมาฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย